เฮ้ยสวัสดีนี่ผมเองแล้วนี่คือ Strongest Battleground บอกตรงๆนะผมเล่นไม่เป็น แต่ผมจะลองดูไหนดูซิมีโอ้เอ๊ะอะไรวะ อ่ะโกโจมันช่วยผมอ่ะ อู้ character Strongest Hero เราเป็นอยู่แล้ว Hero Hunt และนี่คือ Hero Hunter อู้ไซบอร์กนินจา villain Brutal Villain ชื่ออะไรวะแล้วอันนี้ล่ะ โอ้อู้ อู้ Wicked Dummy GG Easy คือฆ่าดัมมี่แล้วก็บอก GG Easy อู้ เราหยิบถังขยะได้ด้วย ไหนดูซิเราจะไปโยนใส่ใครดิ เมื่อกี้อะไรวะนั่น ไหนโยนถังขยะใส่คนนี้ดิ ชิบหายแล้ว ผมตายแน่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่ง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 โอ้โห เราไม่ควรไปยุ่งกับเขานะ ไปดีกว่าให้เราแดดได้ไหมวะ ดิ เฮ้ย หยิบถังขยะดีกว่า โยนใส่คนนั้น ไม่ถึง อ้าว หยิบไม่ได้หรอ อ๋อ ดูคนนั้นสู้กันดิ ไปดีกว่า อ่ะ สวัสดี มันบล็อกยังไง อ๋อ กด F สวัสดี ผมไม่น่าทำอย่างนั้นเลย โอ้ รอดแล้ว หรือเปล่า รอดแล้ว รอดแล้ว เล่นเป็นนินจาดีกว่า เรายกมานั่งไม่ได้ คำถามคือ เรายกถังขยะได้ป่ะ ผมน่าคิดได้นะ เหรอ อ๋อ เฮ้ย นี่คนที่เราเจอตอนแรกนี่หว่า พอดี กูตายแน่ ลุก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 เออเออ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวกูลุกแล้ว กูลุกแล้ว เออ เลือดกูเหลือนิดเดียว โอ้ เอาไหม เหมือนเดิม เราจะหยิบถังขยะก่อน เฮ้ย ยู ลุก ลุก เออ เขาเก่ง เฉียด เขาเก่งกูกากว่ะ โห คนอื่นเขามีกันตั้งหลายคิว ผมยังไม่มีสักคิวเลย อย่างน้อยมัน หยิบไม่ได้นั่งได้ไหม ตัดต้นไม้ได้ไหม ไม่ได้ อด โอ้โห 300,000 คิว เยอะจังวะ ทำได้ไง First Person ได้เลยไหมเล่น First Person ดีกว่า ผมจะทำสิ่งที่คนเก่งทำ ซูมออก ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มา กูต้องได้สักคิวแล้วล่ะ ตาย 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 ตาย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 กูตีโดนไหมเนี่ย กูน่าจะตาย โอ้โห เลือดกู แม่ง ไหนลองฆ่าคนนั้นดิ กูตีโดนบ้างไหมเนี่ย เอาคนนั้นดีกว่า เอาคนนั้นดีกว่า ตาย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  เดี๋ยวเสี่ยงแล้ววะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับคนนั้น เมื่อไหร่เราจะได้คิวสักหนึ่งคิวอ่ะขอแค่คิวเดียวเอง ไหนลองคนนั้นดิ เอออาจจะได้วะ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 ถ้าคนนี้ เอออันนั้นวีเกต กูไม่ได้ตาย โอ้โห ไปไกลเลย คนเดียวกัน skill หนึ่ง skill หนึ่งไม่ใช่ เออเดี๋ยวนี้เมื่อไรมึงจะตายวะ skill สองไม่ใช่ตายให้กูเหอะได้โปรดเอ้ย มันล้มแล้ว มันล้มแล้ว ไม่ โอ้โห โอ้ มันเป็น hero killer hero hunter ตายให้กูเหอะได้โปรดตาย ยังไม่ตาย skill สองไม่โดน โอ้ย ลูก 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 มัน ผมได้ kill แล้ว แต่ กูมีสอง kill ผมฆ่าใครไปวะ ผมฆ่าดัมมี่อะไม่ได้นะ ผมยังไม่ได้ฆ่าใคร ผมฆ่าคน เฮ้ยเดี๋ยว ultimate มาแล้ว ไหนลองใช้ดิ แค่เนี้ยเอ้ย เดี๋ยวต้องไป ไปตามด้วย